จะเป็นอย่างไรถ้าวันพีซได้ร่วมงานกับมาเวลนะครับ ตอนนี้วันพีซได้ร่วมงานกับอนิเมะเรื่องอื่นๆอย่างเป็นทางการแล้ว แต่จะเป็นอย่างไรถ้าพวกเขาร่วมงานกับมาเวลล่ะ และก็มี fan art บางส่วนทำพวกเขาออกมาด้วยเช่นกัน และงานศิลปะเหล่านี้ก็ดูน่าทึ่งมากๆนะครับ อันดับแรกเนี่ยเรามีลูฟี่เป็นกัปตันอเมริกัน ส่วนทางด้านโซโลนั้นมาในสไตล์ค้อน สาม อัน ส่วนทางด้านนามิเนี่ยก็ดู perfect มากๆในบท Black Widow ด้วยบาซูก้าขนาดใหญ่ของเธอ ส่วนทางด้านอุซปนั้นมาเหนือคาดเลยนะครับ เขาดูดีมากๆในบทฮอกอายเหมือนกับบรูซที่เท่มากๆนะฮะในบทเบนเนอร์ ส่วนชอปเปอร์ก็เป็นหมอเหมือนกัน แต่แค่เป็นคนละแบบเท่านั้นเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วชอปเปอร์จะถูกเรียกว่าสัตว์ประหลาด ซึ่งดังนั้นเนี่ยชอปเปอร์เหมาะกับบทฮักมากๆ แต่ถ้าว่าคนที่ชอบที่สุดเนี่ยคือแฟรงกี้นะครับ มาในบทไอรอนแมนและชุดของเขาก็ดูเจ๋งมากๆ ส่วนโรบินเนี่ยมาในบทมาเรียฮิลนะครับ ซึ่งก็เข้าใจได้ แต่ทำกับซันจิได้แย่มาก โดยให้ซันจิเนี่ยเป็นบทนิกฟิวรี่ ส่วนบรูคเนี่ยกำลังเล่นเป็นเอเจนต์โคสันนะครับ ซึ่งถูกนิกฟิวรี่ชุบชีวิตให้ฟื้นคืนชีพ ในขณะที่ซาโบถูกแสดงให้เป็นวินเทอร์โซเจอร์ซึ่งก็ดูดีมากๆด้วยเช่นกัน แต่เพโลนาอยู่ในบทสกาเลตวิทนะครับ ในขณะที่ลีโออยู่ในบทแอนท์แมนดูน่ารักสุดๆ เพื่อนๆล่ะครับชอบคนไหนบ้าง